ครึ่งปีแรกกับครึ่งปีหลังเนี่ย เอ่อ performance ของ CPALL เนี่ยในครึ่งปีแรกจะมากกว่าครึ่งปีหลังนะคะก็เอ่อเป็นปัจจัยเชิงบวกกับยอดขายของ CPALL เหมือนกันนะ
ห้า ดังนั้นถ้าเกิดปิดเหนือตรงนี้ได้นะครับ ก็จะทำให้ระยะ สั้นถึงกลางเนี่ยกลับมาดูดีอีกรอบหนึ่งนะครับผม
ถัดจากลูกขออนุญาตขยับไปแม่คือ CPALL ครับ หลักทรัพย์กสิกรมองแนวโน้ม CPALL ยังไงบ้างในช่วงไตรมาสหนึ่งปีนี้หรือว่าจะมองไปถึงครึ่งแรกของปีก็ได้นะครับ เชิญครับคุณทิพย์
อ่าโดยปกติอะค่ะถ้าดูครึ่งปีละกันครึ่งปีแรกกับครึ่งปีหลังเนี่ย เอ่อ performance ของ CPALL เนี่ยในครึ่งปีแรกจะมากกว่าครึ่งปีหลังนะคะ ซึ่งทิพย์คิดว่าปีที่แล้วอาจจะแตกต่างไปด้วยการที่เราอ่ะมีเปิดประเทศเพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่แต่ปีเนี้ย ทิพย์คิดว่า pattern มันก็จะกลับไปคล้ายๆเดิมก็คือว่า ครึ่งปีแรกน่าจะดีกว่าครึ่งปีหลังนะคะการกลับมาของนักท่องเที่ยวนะคะการเร่งเปิดสาขา การมีเทศกาลวันหยุด รวมไปถึง ช่วง ฤดูท่องเที่ยวนะคะในช่วง ที่ที่ที่เรามีเทศกาลวันหยุดยาวๆอย่างสงกรานต์อย่างเงี้ยมันก็เป็นช่วงที่ ยอดขายของ CPALL เนี่ยอยู่ในทิศทางเชิงบวกนะคะรวมไปถึง มาตรการ ช่วงเลือกตั้งนะคะเรามีเราเดี๋ยวเราจะมีช่วงฤดูการ หาเสียงเลือกตั้งพวกนี้อันนี้ก็ก็เป็นปัจจัยเชิงบวกกับยอดขายของ CPALL เหมือนกันนะคะเดี๋ยวก็เลยคิดว่า แนวโน้มของ earning แล้วก็ ครึ่งปีแรกเนี่ยน่าจะดูดีนะคะ แต่ว่าไตรมาสหนึ่งอ่ะเราวางสโคป ในระยะสั้นขึ้นนิดนึง ไตรมาสหนึ่งเนี่ย ทิพย์คิดว่าเราน่าจะเห็น earning ที่ดีขึ้นนะคะ quarter on quarter นะคะ ยอดขายคงไม่ได้ซอฟลงมากนะคะเพราะว่าการ growth ของของ sales ดูดีแล้วก็ไม่ได้มีความเป็น เขาเรียกว่า seasonal effect มันไม่ได้เยอะอันนี้ที่หนึ่งอันที่สองเนี่ย จาก earning ที่ disappoint ไปช่วงไตรมาสสี่เพราะว่ามีการตั้งค่าใช้จ่ายที่เยอะเนี่ยคิดว่าเราน่าจะไม่ได้เห็นต่อเนื่องในไตรมาสหนึ่งนะคะ มิกซ์ของสินค้าที่ดีขึ้นนะคะ กลุ่มสินค้าที่ไม่ได้เป็นกลุ่มเหล้าบุหรี่ที่ให้ margin ต่ำเนี่ยน่าจะน้อยลงในไตรมาสหนึ่งอันนี้เป็นภาพรวมๆที่เราคิดเราน่าจะเห็นในไตรมาส หนึ่งของปีนี้นะคะ ตัวที่จะกดดันก็จะมีตัวเดียวก็คือเรื่องของค่าไฟที่น่าจะยังเป็นทิศทางขาขึ้นเพิ่มอยู่นะคะ ที่มองว่าปัจจัยบวกมีมากกว่าปัจจัยลบแล้วน่าจะเห็น earning เนี่ยมีมีมี growth ได้นะคะเมื่อเทียบกับทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q อันนี้อันนี้อันนี้จะจะอาจจะแตกต่างจากที่ เล่าไปในส่วนของ macro นิดนึงนะคะในแง่ของ seasonal ค่ะ
ครับ คือเราจงใจคุยลูกคือสยามแมคโครก่อนคุยแม่คือ CPALL เพราะคุณทิพย์เคยบอกแล้วว่าถ้าตัดสินใจไม่ได้เวลาฟัง story สองตัวเนี้ยก็ซื้อแม่ไปสิ เพราะว่าได้ลูกด้วย <chuckles> ยังจำได้เลย ครั้งที่แล้วคุณทิพย์บอกเรานะครับ ทีเนี้ยในในมุมมองที่ หลักทรัพย์กสิกรไทยมีต่อ CPALL ถ้าแบบ ไม่ไม่ไม่ได้มองว่า CPALL ถือหุ้นในสยามแมคโครแต่มองแยกเนี่ย คุณทิพย์ชอบแม่ คือ CPALL หรือชอบลูกคือสยามแมคโครมากกว่ากันครับเนี่ยครับคุณทิพย์
ในด้วยด้วยปัจจัยอะที่คิดว่า CPALL ดูมีปัจจัยเชิงบวกมากกว่าแรงกดดันเรื่องค่าใช้จ่ายน้อยกว่าแรงกดดันความเสี่ยงเรื่องอัตราดอกเบี้ยน้อยกว่า
อืม
นะคะเพราะว่าอย่างที่น่าจะเคยเล่าไปบ้างแล้วแล้วล่ะว่าหนี้ของ CPALL ก็มีนะแต่ว่า Impact จากดอกเบี้ยขาขึ้นมันไม่ได้มากเพราะว่าส่วนใหญ่หนี้ของฝั่ง
อืมอืม
CPALL เนี่ยจะเป็นหนี้ที่เป็นลักษณะของการออกหุ้นกู้เป็นส่วนใหญ่นะคะ ดอกเบี้ยโดยเปรียบเทียบแล้วมันก็จะค่อนข้างคงที่มากกว่านะคะการ roll forward หรือว่าการการออกหุ้นกู้มามาในช่วงล่าสุดเนี่ยก็ดูแล้ว ค่าเฉลี่ยต้นทุนดอกเบี้ยก็ไม่ได้ยังไม่ได้สูงขึ้นอย่างมีนัยยะอะไรนะคะก็เลยทำให้มอง
อืม
มองเรื่องของแนวโน้มแล้วก็มองเรื่องของความเสี่ยงเรื่องของค่าใช้จ่ายและดอกเบี้ยเนี่ยก็ก็เลยทำให้ยังชอบฝั่ง CPALL มากกว่านะคะ
ครับเอ่อตัดเรื่อง แม่ลูกไป <chuckles> มองแล้วยังไงยังชอบแม่คือ CPALL มากกว่านะครับ หลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อหรือแค่ถือ CPALL แล้วเป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับคุณทิพย์
ยังแนะนำซื้อนะคะแล้วก็เป้าพื้นฐานปลายปีอยู่ที่ เจ็ดสิบสามบาทห้าสิบสตางค์นะคะก็ดูเร็วๆ upside ก็ประมาณ
เอ่อแนะ ครับ
สิบ สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณค่ะ
อัพไซด์ก็มากกว่าลูกนะลูกสิบห้า
อื
แม่ประมาณสิบเจ็ดนะครับแนะนำซื้อ
ม
CPALL เป้าพื้นฐานปลายปี เจ็ดสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ CPALL ย่อลงมาขนาดนี้แล้วมีเด้งระหว่างทางแล้วบ้างเนี่ยได้จังหวะในการเข้าไปเก็บ CPALL ได้แล้วบ้างหรือยังครับอาจารย์ปรีครับ
ครับได้ครับ CPALL เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ย rebound กลับขึ้นมาทดสอบเส้น สองร้อย วันอีกรอบหนึ่งนะครับ เส้น สองร้อย วันของ CPALL เขาอยู่ที่ หกสิบสอง จุดเจ็ดห้า ดังนั้นถ้าเกิดปิดเหนือตรงนี้ได้นะครับ ก็จะทำให้ระยะ สั้นถึงกลางเนี่ยกลับมาดูดีอีกรอบหนึ่งนะครับผมมีโอกาสนะครับ ถ้าวันนี้ปิดอย่างนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปแถวโซน หกสิบสี่จุดสองห้า นะครับ ถึงปิด gap ได้เลยที่ หกสิบห้า บาท แล้วเรารอดูอีกทีหนึ่งที่ปิด gap นะครับผม ถ้าเกิดยังปิด ถ้าปิด gap แล้วเนี่ย อาจจะต้องเริ่มดูแล้วกันว่าถ้ายืนไม่อยู่เนี่ยอาจจะลงต่อนะครับ เดี๋ยวดู หกสิบห้า ก่อนแล้วกันนะครับผม
นะครับแนวคัดจะตั้งไว้ตรงไหนได้บ้างสำหรับ CPALL ครับจารย์ปรีครับ
นี่นะครับก็ใช้หลักเดียวกันเลยครับ เป็น low ก่อนหน้าที่เขาสร้างฐานไว้นะครับ ที่โซนประมาณ หกสิบเอ็ด บาทนะครับผม ซึ่งตอนนี้ risk reward ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เพราะตอนนี้ หกสิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับ คัด หกสิบสอง ก็โดนประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ดห้า บาทนะครับ แต่ถ้าเกิด เอ่อ ถ้าเกิดขึ้นไปถึง หกสิบห้า เนี่ย ก็จะได้ประมาณ สองจุดสองห้า นะครับ ก็คือประมาณ หนึ่ง กว่าๆนะครับผม หนึ่งจุดหนึ่งสอง อะไรเงี้ยครับผม
ครับจุดคัดอาจารย์ปีเท่าไหร่ครับหกสิบสองหรือหกสิบเอ็ดครับ
หกสิบเอ็ด ครับ หกสิบเอ็ด ครับ
หกสิบเอ็ดนะนะครับ
ครับผม
จุดคัดหกสิบเอ็ดจุดซื้อก็คือ follow buy ตรงนี้ หกสิบสองจุดเจ็ดห้า เพื่อลุ้นต้านต่อไป หกสิบสี่จุดห้า และ หกสิบห้า สำหรับ CPALL นะครับน่าลุ้นไหมอาจารย์ดูทรงและน่าลุ้นไหม
ครับ มี มีลุ้นครับ มีลุ้นครับ เพราะว่าตัวถ้าเกิดเราไปดู เดี๋ยวผมขอไปดูไอ้นี่ให้แล้วกันนะฮะ ตัว Commerce Index นะครับผมภาพรายสัปดาห์เนี่ย วันสัปดาห์นี้เนี่ยกลับเหมือนจะกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย สัปดาห์ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ คือสัปดาห์ที่แล้วหลุดไปนะครับ แต่วันนี้กลับมาปิดเหนือได้อีกรอบหนึ่ง ดังนั้นถ้าเกิดกลับมายืนเหนือเส้น สองร้อย สัปดาห์แล้วเนี่ย sector commerce เนี่ยก็มีแนวโน้มจะดูดีกว่า sector อื่นๆนะครับผม
ครับ Money Plus ออนไลน์ศูนย์หนึ่งสองนะครับ Top ไฟว์ Bank หุ้นธนาคารสู่ความมั่งคั่งนะครับ
ก็ชัดเจนนะว่าเวลาเราจะรู้จักว่าเขาเป็นใครเนี่ยเราต้องรู้ว่าเขาทำธุรกิจกับใคร สินเชื่อใช่ไหมครับก็โตเรื่อยๆนะโตเรื่อยๆแต่สินเชื่อที่กังวลเรื่องของตัว เอ็น พี แอล ไม่ว่าสินเชื่อรายย่อยหรือ เอส เอ็ม อี เนี่ยเขามีน้อยสินเชื่อเนี่ยก็ก็เป็นเทรนด์ที่ปรับตัวดีขึ้นนะครับปี สองสิบเนี่ยอาจจะสูงขึ้นหน่อยเพราะเป็นปีที่ควบรวมเพอร์มาต้านะครับเพอร์มาต้าก็คือธนาคารพาณิชย์ที่อินโดนีเซียซึ่งซึ่งพอมารวมกันปุ๊บก็ต้อง consolidate งบเข้ามาก็เลยทำให้สินเชื่อยกตัวขึ้นสูงนิดนึงนะครับเป็นแล้วก็แล้วก็ค่อยๆปรับสูงเพิ่มขึ้นสังเกตไหมครับตั้งแต่โควิดเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะสินเชื่อก็เติบโตได้ในทิศทางที่โอเคเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ก็เป็นบอกว่าเขาทำมาหากินกับใครเขาปล่อยเชื่อกับใครเราไปดูว่า ลูกหนี้ของเขาเนี่ยป่วยไหม อ่าป่วยไหมถ้าไม่ป่วยก็โอเคก็รับรู้รายได้จากการคิดดอกเบี้ยไปเรื่อยๆนะครับ